ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม มา งานประชุมงานประชุม สมาคมโรงสีข้าวไทย ที่กรุงเทพนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่สิบกว่าแล้วครับเมื่อกี้ท่านพิธีกรแนะนำอย่างนั้นนะครับ แล้ววันนี้ที่มี แขกมาเยอะเป็นพิเศษ เนื่องจากมีการคัดเลือก ท่านนายกสมาคม คนใหม่ วันนี้สมาชิกมาเป็นเยอะเป็นพิเศษ ประมาณสามร้อยกว่าท่านนะครับโดยเฉพาะสมาชิกเมื่อกี้ลงทะเบียนไว้สามร้อยท่านครับ ผม ยนต์ผลดีครับ แล้วก็ได้นำเครื่องจักร กากเพชรตะแกรง ลูกยางต่างๆเนี่ย มาเสนอ มาออกบูธด้วยนะครับวันนี้มีบูธมาเยอะมากเลยนะครับทุกท่านเลยครับที่มาประจำนะครับเช่นมอเตอร์ลูกยางถุง เกณฑ์ถุง bag filter bag ใหญ่ๆ พัดลมและ หลายท่านนะครับ ครับและผมก็ได้เจอลูกค้า ที่ได้ ค้าขายกันมาหลายสิบปีนะครับระดับ ท่านผู้อาวุโสหลายท่านนะครับมาในงานนี้ อดีตนายกมาตั้งหลายท่านนะครับ ว่าก็ วันนี้นะครับเป็นวันคัดเลือก นายกสมาคมคนใหม่ซึ่งมีแคนดิเดตสองท่านนะครับ แล้วก็คนกำแพงเพชรครับโรงสีสนั่นเมือง และคน อ่า คน นครราชสีมา ครับ โรงสีเอกวัฒนานะครับ แล้วที่ผมพูดตอนนี้นี่ผลปรากฏ ผลการเลือกตั้ง ประกาศมาแล้วนะครับ ว่า อ่า โรงสีสนั่นเมืองได้เป็นนายกสมาคมคนใหม่ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย ครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ คราวนี้ สมาคมโรงสีเนี่ยครับมีภารกิจคือ ดูแล แล้วก็แก้ปัญหาให้กับสมาชิกโรงสีทั่วประเทศครับเรื่องเกษตรกรต่างๆนี่แหละครับ เพราะสมาคมโรงสีข้าวไทยเนี่ย ได้รับความไว้วางใจ จากภาครัฐหน่วยรัฐราชการ มาก เป็น คนที่ให้ข้อมูล เรื่องข้าวเรื่องต่างๆนี่แหละครับ สมาคมโรงสีข้าวไทยมีบทบาทสูง ในอดีตที่ผ่านมาแล้วนายกทุกท่านเนี่ยครับก็ทำงานอย่าง เต็มที่แล้วครับ นะฮะที่ไหนก็เจอครับ ครับผมยนต์ผลดีนะครับ แล้วก็ ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงสีข้าว ทั่วประเทศนี่แหละครับ ได้มาออกบูธเพื่อ ให้ สมาเฒ่าแก่โรงสีทุกท่านหลายท่านที่มาในงานนี้ได้เห็นว่า โรงงานเครื่องมือ ที่ใช้ในโรงสีข้าวเนี่ยได้พัฒนาไป ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ ยนต์ผลดีนะครับเราได้มีเครื่องจักรใหม่ๆ แล้วก็ โรงสีใน บริษัทในเครือของเราเช่นเดชชัยรับเบอร์ ก็ผลิตลูกยางรุ่นใหม่ๆนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ลูกยาง แล้วปัจจุบันเรามีแผนก อะไรนะครับเป็นเช่นตะแกรงเหลี่ยม ตะแกรง ขัดเครื่องขัดลูกขัดต่างๆนะครับ ส่วนดีรุ่งเรืองนะครับ เป็นบริษัทที่อยู่กรุงเทพเป็นบริษัทนำเข้า อุปกรณ์ เกี่ยวกับ Official ที่ออฟฟิศนะครับ ในการตรวจสอบคุณภาพการวัดความชื้นการวัดความร้อนในตู้อบ แล้วก็ หลายอย่างเนี่ยเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับ การ ตรวจสอบ คุณภาพในแลบนะครับ ซึ่งยนต์ผลดีเราเนี่ย ได้รับความไว้วางใจจาก บริษัทเยอรมัน ประมาณสี่บริษัทนะครับ ที่เราเป็นตัวแทนเครื่องเป่าเย็นตะแกรง แล้วก็เครื่องวัด ความชื้นเครื่องทำความสะอาดเครื่องแยกขนาด ครับ ก็ ผมขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ ปีหน้า มาพบกันใหม่ที่งานสมาคมนี่แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ